ทุกคนรู้จักคำว่านี้ปะเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีนะคะ
ต้องเหลียวตาตาม
แต่ว่า makeup ของตูนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะฝ่อไปนิดนึง ก็เลยให้พี่แซนเนี่ยพามาที่แบบว่า cheap store หน่อย drug store เกี่ยวกับแบบเครื่องสำอางเกาหลีแบบราคาถูก100
เออรัก
200อะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
ที่คนเกาหลีจริง ๆ เขาใช้แต่งกัน จะพามาซื้อแล้วก็ไปใช้จริงแล้วแต่งหน้าให้เหมือนคนเกาหลีสุดๆ
สุด
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
มาพี่แซนที่นี่ชื่อร้านว่า
โอลิฟยังค่ะทุกคน
คือเปรียบเสมือนกับร้านอะไรที่บ้านเรา
วัดสัน
อ๋อเหรอ
เออ feel วัดสันบ้านเรา
แล้วมันจะมีแบบเครื่องสำอางแบบ100 200อยี่ปะ
มีแต่ฉันจะหาให้เธอให้ได้
แกเอางี้นะโจทย์คือไม่ต้องคำนึงถึงสีผิวฉันเลย
สีไม่ต้องคำนึงถึงเฉด
ไม่ต้องคำนึงถึงเฉดเอาเฉด
เน้นเอาราคาเหรอ
ใช่ไม่เอาที่คนเกาหลีเขาใช้จริง
ใช้จริงแต่งจริง
ถ้าจะแดงก็แดงไปเลย
โอเค
แต่หนูตูขออย่างหนึ่งคือเบสรองพื้นแป้งเนี่ยตูขอใช้ของตัวเอง
ไม่ได้สิมันก็จะไม่ complete ป่ะ
จริงเหรอ
โอ้
อ่ะคืออะไรอ่ะมา
เออมันมีแบบ base ถูก cushion ดีกว่า cushion ถูกแต่สีจะมีให้เลือกแค่แบบสองสีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
มาเริ่ม
เลิก
I can feel you staring. Is this something that you like? And I can feel you glaring, 'cause I'm so far out of sight. Now if you coming closer, beware of my wicked bite. And yes, I know you chose her, but I will not put up a fight. Tiny Mountain Queen you are, show us who you really are. Shiny bright city of stars, we run the show, this is all ours.
มาฉันจะแต่งหน้าเป็นคนเกาหลีชัดๆละ
เออ can get
เพียงแค่มีสิ่งของพวกนี้8นะคะ
taxi กัน เวลามาช้อปปิ้งโอลิฟยังนะคะให้ยื่นพาสปอร์ตเลยแล้วเขาก็จะแบบ
ยื่นพาสปอร์ตปุ๊บ
ลดราคาไป3,000 วอน
ว้าว ว้าว 3,000 นี้ก็เท่าไหร่ละ
90 บาท
อุ้ยยาว สนนราคามาที่
55,800 วอนค่ะ
คิด 55800
1,500 บาท
1,500 บาทเราเป็นสาวเกาหลีได้แล้ว
1,500 บาทนี้ก็คือได้ทั้งตาแก้มปาก contour
คิ้ว
cushion คิ้ว
6อย่างเลยอะและทุกคนเจอกันที่สตูดิโอค่ะ สตูดิโอคือโรงแรมค่ะ ก็ไม่ใช่สตูดิโอหรอกไม่ได้เอาสตูดิโอมาเอาเป็นแค่โทรศัพท์นี่แหละค่ะ จ๊ะเอ๋มาตอนแรกกะว่าคลิปเนี้ยจะถ่ายที่ฮงแดแบบว่าให้เพื่อนๆหลายๆคนได้แบบมีอินความเป็นเกาหลีแต่ว่าแผลตูนะมันยังไม่ถูกแกะออกเลยต้องมาถ่ายที่ห้องที่ไทยกทมแต่เครื่องสำอางอยู่ที่นี่ค่ะรอดไปรอดไปดูกันเก็ตตื่นเต้นนะเอาจริงๆตื่นเต้นเพราะว่าฉันไม่ค่อยใช้แบบพวกเครื่องสำอางเกาหลีเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดคนที่เคยดูในช่องอะไรเงี้ยก็ใส่ฝออ่ะเจ๊ ให้ดูว่าแต่งเกามันก็แบบ ที่นี่ต่อเกิน <laughs> เราขอลงเซรั่มก่อน จะได้เอ้ย ถ้าสีไม่ได้อย่างน้อยแบบเนื้อก็ได้หรือเปล่า cushion อะไรยีเต่งเด้อเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ cushion เลยนะคะ เพราะว่า cushion ที่มีในไทยเนี่ยขาวมากทุกอันเลย แล้วผิวตูนเป็นผิวแบบผิวผสม ผิวสีแทนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันไม่เหมาะกับดิฉันเลยค่ะ แต่ที่ดิฉันหยิบมาอยากลอง เพราะไหนๆก็ไปถึงเกาหลีละดิฉันจะ แกะอย่างจังไดเนาะคือกล่องยับยุยี่มากแก หุยเอาจริงปะ ชีมีอันนี้มาให้ด้วยเด้แบบเติมอะหรือว่ามันต้องใส่เข้าไปข้างในวะ packaging สวยนะทุกคนว่าไม่ได้ แต่เปิดยังไง ใครก็ได้ช่วยด้วย เปิดไม่เป็น กดเหรอ อ๋อ ชีกดตรงน้องปุ่มตรงนี้แล้วก็เปิด คือโง่ค่ะไม่ต้องฝืนเนาะพี่โง่อยู่แล้วเป็น character มีพร้อมพัฟชื่อแบรนด์ว่าโบ ไบโอฮิลโบ โบ โบเด นี่เขามี cushion มาให้จริง ๆ ด้วย ตูนเอาเบอร์2มา อันเนี้ยตกอันละ ยากละ มันแบบคำสามิตา มันอ่านไม่ออกอะ มันอ่านไม่ออก เรามารอกันดีกว่า กดไปเลย เว้ย ตื่นเต้นหืมแก เขาชัว เขาชัวน่าเสีย เบอร์มองฟ้า เฮ้ย ลอยไปไหน เต็ง แต่จริงๆปะ คนเกาหลีแต่งหน้ากันขาวมาก แต่เขาไม่ได้ดำเท่าตูนนะ คือเขาขาวกันอยู่แล้วอะแต่เขาขาวแบบแม่แม่เอางี้เหมือนแต่งหน้าแฟนซี เป็นแบบแม่มดลุกอะไรวะไป ปล่อยใจแก โอ้ตายตายตาย โอ้แต่รู้อยู่แล้วล่ะว่าเอามายังไงก็ลอย ฉันเข้าใจแล้วค่ะว่าหน้าเทามันเป็นยังไง วันนี้ ติดเหลืองหน่อยแม่ แม่ติดเหลืองบ้าง แม่ติดชมพูมันอันนี้แม่ มันเขียวแม่ ฉันจะพาเธอลอยลงไปในอวกาศมีเธอ เธอ ไม่ต้องกลัว กลัวหน่อยจ้า กลัวบ้างลอยสุดๆ มาดูความปกปิดละกัน เราให้พูดเป็นเรื่องอื่นเลย ปล่อยเบอร์ไปเลย ไปพูดเป็นเรื่องอื่นไปเลย ปกปิดนะ เอาจริงๆ ตูนรู้สึกว่ารอยแดงต่างๆ ตูนนะปกปิด หนาไหม ไม่หนาอยากทำพูดถึงอะอยากทำ cushion สีตัวเองเลยอะเอาไว้ใช้เองคนเดียว ไม่ขายใครหรอก กลัวหมด เพราะว่าอะไรรู้ปะ cushion มันเป็นอะไรที่ง่ายเว้ย คือลงแบบไม่ต้องลงแป้งก็ได้ แต่หน้าตูนเฮียอาจจะต้องลง อันนี้เรียกว่าลงทั่วหน้านะคะ หน้ากากแก้วพิสดารภาคใหม่ลดก่อนพี่ลี่ รู้สึกนะคะความรู้สึกคือ matte มาก matte นี้ matte เดียว matte หน้าไม่ต้องใช้ละ matte จริงคือถ้าเกิดใครผิวขาวเนี่ยตูนว่าเหมาะผิวแทนก็เหมาะแต่อาจจะต้องมั่นใจมากๆมากๆแกอย่าไปบูลลี่เขาเถอะก็ประเทศเขาเป็นอย่างนี้ ฉัน เข้าใจละ คลิปนี้ฉันพลีชีพ แต่งยังไงให้ออกมาสวยยาก ขอหา reference ก่อน Korea Makeup แล้วแต่ง feel นี้กัน ได้เปล่า เอาอยู่ไหมต่อไปเรื่องของคิ้วค่ะ Speedy Skinny Brow กล้องช่วยแบบอันนี้เลยดิอย่าขาวไปกว่านี้มันเหมือนอยู่บนอันนี้ละสวรรค์ ก็เหมือนดินสอเขียนคิ้วทั่วไปนะคะสีที่เอามาคือเป็นสีน้ำตาล เล็กจัง มีสปูริบัตข้างหลัง เฮ้ยคิ้วไงนะอ๋อลงปกติตุติดเขียนคิ้วขึ้นไงคิ้วตรงๆลง ฉันแต่งหน้าเหมือนเขาตดเหม็นจริงๆที่แคร์บอกอะ สุดๆ คิ้วมาละอาจจะต้องปัดสีคิ้วให้อ่อนลงนิดนึง ก็ขออนุญาตใช้ของตัวเองนะเพราะว่ามีอยู่ แกตลกสุดๆช่วยตลกสุดๆ สีตาชมพูสุดๆมาอย่าไปกลัว ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ละลงสีเข้มข้างในสีอ่อนข้างนอกเป็น feel แบบ smoky เบาๆแล้วก็ใต้ตาเป็น glitter แล้วหัวตาสว่าง เบาๆบางๆอันนี้เรียกสีติดยังแก หรือเป็นแบบนี้หรือติดแล้วได้แค่นี้เบาเกิน สีอ่อนรอบนอก ฟังนะแยกไม่ออกสีไม่ต่างกันค่ะแต่คนเกาหลีแต่งแค่นี้จริงๆอ่ะ เบาสุดๆหัวตาสว่างสว่างคือใน palette เนี่ยมันมี matte มาให้3แล้วก็ shimmer 1แต่ shimmer มันสวยนะเดี๋ยวจะลองเนี่ยใต้ตา shimmer แกเห็นปะ สุดๆหยดน้ำค้างคาตาตาระเบิด อู้ เดะเซจนี่เดะโอโตเกะ เหมือนกบเจ้าหญิงกบ อายไลเนอร์สีน้ำตาลบางอ่อนสุดๆฉันมีอยู่ของบาเรโดนี่ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าอายไลเนอร์ก็ same same เนาะทั่วๆสีน้ำตาลกระดกปลายนิดเดียว แต่งเสร็จมันอาจจะดูเข้ากับดิฉันก็ได้ ปล่อยใจ ปัดมาสคาร่ากันครับ เฮ้ยพอปัดมาสคาร่าตาฉันดูแบวแล้วโตมากเลยเว้ยคือปกติไม่ค่อยใส่ shimmer ใต้ตามันช่วยได้จริงเว้ยอุ้ยสำเนียงคนเกาหลี ช่วยได้จริงเว้ยช่วยได้จริงเว้ยอ๋อถ้าดูตัวโกมาดิ ถ้าดู คมโทมาถ้าดูคมโทมาเดเวยคืนนี้จะไปเที่ยวไหนอ่ะ ไปเที่ยวโฮเด ดี ผมก็บ้า ตั้งใจก่อนเผื่อมันออกมาดีก็ได้แก ว้ายว้ายว้าย มาต่อกันที่ contour สุดจะเบาเหลือเกินและดิฉันมันแบบ contour monster อะสีที่ได้มามีทั้งหมด3สีนะคะของ Peripera เราจะสีเข้มที่สุดแล้วกันทาตรงบริเวณแก้ม เอ้ยได้อยู่ มันเดคูล่า หน้ามันซีดแล้วมันก็แบบ contour เข้มๆอะ เฮ้ยแปรงอันนี้มันทุเรศอุบาทจัง จะพูดอะไรให้ฟังปะ contour ให้ตายก็ไม่ช่วยให้หน้าหายลอย มันลอยนำอะ ดั้งจมูกเราใช้อันกลาง จริงๆสีอันนี้เอาไปใช้แต่งตาได้เลยนะ ตูนเป็นคนไม่ค่อยชอบลง cushion อย่างเดียวอะมันเหมือนมันแบบ ไม่ finish มันแบบเหมือนไม่เสร็จอะ เข้าใจปะ ตัวจริงไม่ค่อยลอยนะคะ ตัวจริงออกไปทางแบบเขียวกว่าผมอีกแต่งหน้าจ็อกเกอร์ปะ เดะ อัปปะ เดะปะสีปัดแก้มจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วสีปัดแก้มน่ารักมากสีนี้แบบตูนชอบอะ แบบออกส้มอิดอิดเทาๆนะคะ ปลายจมูกหน่อย ตรงนี้ อุ้ยสีปัดแก้มสวยจังเลยเจ๊ ในกล้องไม่เห็นมั้ง ตัวจริงแดงแจ๋ I love สีปาดอ่ะ น่ารักคืออี cushion มันทำให้หน้าตูนเหมือนเป็นคราบอะ ช่างมัน ลิปสติกเฮ้ยลิปสีแดงไปเปล่า ตอนซื้อก็ไม่ได้มองมั้ง เขาบอกว่าสีนี้เป็นสีที่ขายดีที่สุดแดงจ๋า มันกินเลือด แดงโกนคือไปซื้ออันนี้มาสไตล์นันดะไหนล่ะ นันดะนันดออ่ะขอลองใช้น้องหน่อย อ้าวอยู่ไหน ไปซื้อสไตล์นันดะมา 3CE Lip Tint สี Walk and Talk สวยนะอันนี้ตูทาสีแบบเดี่ยวๆได้เลย สวยดี ขอโกงนิดนึงนะแต่ถือว่าก็ยังเป็นเครื่องสำอางเกาหลีอยู่ แบบสุดๆทา gloss ไปหน่อยไหม gloss หน่อย gloss หน่อยอันนี้ใช้ของสตีล่านะคือถ้าไม่ทา gloss อ่ะก็คือเป็นแบบนี้แต่ตูอยากทา ตดเหม็นสุดๆลูกคนตดเหม็น คือยาชินีคนนี้เขาสวย สวยมาก เขามีไฮไลท์ตรงปลายจมูกด้วยตูก็จะใช้ตัวอายแชโดว์ป้ายปลายจมูก อยากป้ายตรงปากด้วยนิดนึงอะ ว้าว สวยยัง ว้าวยัง หรือขำ ขออนุญาตไปทำผมเปลี่ยนชุดเดี๋ยวกลับมาค่ะ
One step 달려와줘 like a lila 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 저 푸른 바다.
เอาอย่างนี้นะ อายตัวเองว่าทำทำไมคะ หาคุณผู้ชมคือ cushion เบอร์เนี้ยใครใช้หรอ คือต้องขาวมากอะพี่นัทก็กลัวพี่นัทก็ไม่ใช้เบอร์เนี้ยใครรู้สึกว่าขาวมากๆแล้วอยากได้ cushion เบอร์นี้ทักมาผมส่งให้พร้อมอีตัวแถมนี่ เอาไปเลย เอาไปเลย อยู่กูไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาไปเลยทุกคนแต่เอาจริงๆว่าถ้าสมมติว่าสีผิวที่มันใช่อะตัวว่าเบาๆแบบเนี้ยน่ารักน่ารัก สีแก้มสวยนะ น่ารักนะฉันชอบวิธีการแต่งตาฉันแบบนี้แต่งเหมือนไม่แต่ง สนุกมากเดี๋ยวไปประเทศอื่นๆจะหาซื้อเครื่องสำอางกลับมาแต่งให้ดูๆกันแบบนี้อีกนะคะก็เละบ้างรอดบ้างภาพรวมแก ฉันก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนเกาหลีเนาะถึงหน้าจะเหมือนคำสามีตา <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย love you guys 안녕하세요. 안녕하세요. 안녕하세요.
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.